ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำ คลิปลง YouTube นานแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE เศรษฐีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ตัวไซเบอร์ป๋องแป้งนะครับผม เราจะมาลองกันว่า จะโหดไหมนะครับ นะ เราก็จะมาเล่นกันทั้งหมด 2 ตานะครับ วันนี้ ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ มาเล่นดินแดนเวทมนต์กันดีกว่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับนะ และใครที่
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ก็ใครที่อยากให้ผมลง เกมเศรษฐีนะครับ ก็คอมเมนต์กัน ได้นะครับ
ตาฉันแล้ว
มา
Double
double 10นะ
10
โชคดีไม่ double 8นะครับ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5
เราเจอกับลา
Double 6 Double 6
คนดูน่าจะน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ก็ช่วยกันสนับสนุนผมด้วยนะครับนะ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรงี้ผมก็
Double 4
ไม่ได้ มีนะครับ บางทีเวลาอัดคลิปเสียงก็จะแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
โหมาถึงผมก็โดน โอ้โห
ใช้การ์ดป้องกัน
โดนหนักอะ เกมนี้ผมว่าต้องให้เขาไป
ไม่นะเข้าข้างเลยอ่ะ
ดูดิ คือมาถึงผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย
ไอ้เกือบชนะแล้วเชียว
คือแบบมันความเท่าเทียมของเกมเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ก็นะ ผมขอเปลี่ยนห้องดีกว่า ผมขอเอาใหม่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห คือแบบคลิปยังมาเปิดไม่ทันอะไรเลย ยังเล่นไม่ทันถึงสามตาเลยอะ
เริ่มเกม
3 turn เอาง่ายๆ3 turn ครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ยังเล่นไม่ทันอะไรเลยโดนละ นะครับ ไม่เป็นไร คือแบบ โอ้โห อะไรวะ ขออภัยด้วยนะครับ
3ตาฉันแล้ว
มา ไม่เป็นไร เราเล่นแบบไม่ซีเรียสนะครับ
2
เกมมันอยู่ที่ดวงเลยนะครับ เกมนี้นะ ใครที่เคยเล่นก็รู้กันอยู่นะครับ
ว้าวชนะแล้ว
มาเรามาดูดิว่าเราจะ ได้ทองไหม โอเค
ว้าว ชนะแล้ว
พอนะครับเราไม่โลภมากนะครับ
ตาฉันแล้ว
ขอ double 2นะเพื่อน ขอ double 2โอ้ได้ 4ไม่เป็นไร
Double 4ตาฉันแล้ว 5 เปิดคาถาคุณเชิด Double เสี่ยงดวง
ผมโดนอีกแล้ว
5ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว Double 2
ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ช่วยสนับสนุนผมกันด้วย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 12
โอ้โห ผมลืมไปเลยว่าผม double 2รอบแล้วอะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ไม่เป็นไร
5
โอเค เกมนี้ค่อยได้เปรียบหน่อย ไม่ใช่แบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
อะไรอะครับเมื่อกี้ <laughs> มาถึงก็โดนแล้วอะโดน100 กว่า M อะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double ตาฉันแล้ว
ก็ไม่ไหวนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็บอกกันได้นะครับ
5
แบบว่า พูดมากอะไรเงี้ย เล่นไปแล้วก็พูดแบบพูดมากอ่ะก็ได้นะครับ จะได้ไม่เหงานะครับผม จะได้ไม่ดูน่าเบื่อด้วย นะ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
เย้ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เราจะเติบโตแบบช้าๆไปด้วยกันนะครับ <laughs> หลายปีแล้ว
9
ที่ผมทำมาเนี่ย ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่เลยครับ แต่มันทำได้ถึงขนาดนี้ก็ผมก็ภูมิใจแล้วนะครับ
6 ตาฉันแล้ว
ภูมิใจแล้วที่ตัวเองทำได้ ถึงมันจะแค่หลักพันนะ
4
ก็ช่วยกันสนับสนุนผมด้วยนะครับ นะ กดติดตามก็เพียงพอแล้วนะครับ ลงผิดอ่ะ น่าจะไปลงนู่น
สร้างแลนด์มาร์ค 6
อ้าว เขามาลงที่ผมเฉย
ตาฉันแล้ว
โดนกักขังไปดิ ผมเอาไอ้นี่ ผมเอาปืนฟองน้ำมา
3
<laughs> มันโกงนะครับ
เสี่ยงดวง
เก็บไปเถอะอันเนี้ย
เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
เพราะว่าบางทีถ้าฝ่ายตรงข้ามมี
10 ตาฉันแล้ว
ไอเนี่ยอะไรนะ มีตัดการนางฟ้าอะไรเงี้ย มันก็แบบไม่ค่อยดีนะครับ
9
แต่ถ้าเรามี ลดเก็บค่าผ่านเนี่ย
เสี่ยงดวง
100% อ่ะ คือมันไม่ต้องจ่ายเลยเว้ย มันก็เหมือนการนางฟ้าแหละครับ
4เจ๋งอะ
เขาจะแพ้ผมไหมเนี่ย โอ้เขาจะแพ้แล้วอ่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double
โหตกของเขาต้อง 10M
4ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดฉันแล้ว
เกินไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห แต่ผมเสียเยอะเลยอ่ะ
9ไม่นะ
โอ้ ไม่เป็นไรครับ
Double 10
แพ้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค 5
นะครับผมเอาใหม่
ตาฉันแล้วเมืองมาเบิล
เอาใหม่ เหมือนพูดไม่ชัดเลย
Double
<laughs>
4เสี่ยงดวง
ยึดพื้นที่
เลือกเมืองที่ต้องการเลย
ผมยึดเกาะดีไหม ผมยึดเกาะนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
double 2 โอเค
Double 2เลือกคาถาที่ใช้เลือกเป้าหมาย
สวยเพื่อน ได้ 3โอเคสวย
3 ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมลืมผมกดผิด
Double 2
โอเคโอเคยังโชคดีที่มันเด้งมาตรง
3
นี่อ้าวติด
สุดยอด
โอ้เขาน่าจะ โอ้โหเราชนะแล้วอะ ไวมากเลยอะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ผมแถมให้อีกตาก็ได้มา ไว้ได้ cover พอดีเลย
สวัสดีค่ะ
cover ผมหมดเลยอะ หมดพอดีเดี๋ยวผมขอออกไปรับก่อนนะครับ มาอีกตานะครับหอมปากหอมคอนะครับแทนทดแทนตาแรกนะครับตาแรกคือแบบไปไวมากเลยเพื่อน <laughs> ไปไวมากเลยนะเพื่อนๆ ทุกคน
มาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับค่ะ
<laughs> มา โอ้นายกะโหลกอ่ะโอ้โหชื่อ
เริ่มเกม
มา เริ่มแล้วครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เริ่มคนแรก ถ้ามีเสียงพัดลม
ตาฉันแล้ว
ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
Double
คือยังไงที่บอกว่า
4เลือกคาถาที่จะใช้
อุปกรณ์ก็แบบก็รู้กันอยู่นะมันไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่โทรศัพท์แค่นี้ นะไม่ได้ร่ำรวยนะครับ
ตาฉันแล้ว 5
จะพยายามนะครับ
เสี่ยงดวง
ผมจะไปลงไหนดีอะ ลงไม้กวาดก็ได้ จะได้เคลื่อนที่ได้โอเค
Double 12
เกมนี้ ผมว่าผมเล่นงี้ดีกว่า ผมเล่นเกาะดูดีกว่า ลองดูลองดูอย่าตกเกาะโอ้โห ผมไม่น่าพูดเลย ผมพูดเล่นเกาะเขาก็ตกเกาะเลยนะ
7
ไม่เป็นไร <laughs> ผมเล่นแบบอันนี้ดีกว่า ล้มละลายนะครับ
ตาฉันแล้วเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
เสียงดังไปขออภัยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ปิดเสียงเกมด้วย ผมอัดเสียงผ่านหูฟังนะครับ เสียงมันจะได้ดังๆนะครับเพราะว่าใกล้ๆปากเลยนะครับ อย่าตกสี่นะ โอ้ คือแบบ คือผมไม่ค่อยได้เล่นไง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตกสี่ไงเพราะว่าเมื่อกี้ผมกดแค่นิดเดียวเอง โอ้ ผม เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันคือประสบการณ์ครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ครับ โอเคตกคูณ2พื้นที่คูณ2นะครับ ไซเบอร์ป๋องแป้งนะครับ double 2เพื่อน โอเค double 2โอ้เสียเกมแล้วน่ะ 3M เลยเหรอ อุ้ย ขอกันไม่ไหว จะชนะแล้วอะ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ ต้องเป็นขี้นะครับ เดี๋ยวเป็นเผลอไปตกไอ้นี่ เป็นคู่ขึ้นมาเด้งไปเกาะเลย ถ้าผมตกอันนี้น่าจะได้นะ น่าจะชนะอยู่นะ ตาที่3โดนกี่ล้านวะน่ะ โอ้โห ให้เขาไปก่อน แต่เหมือนโหผมซวยแล้วเนี่ย คือแบบ ผมโดนไปหมดเลยอะ โดนในนี่มากเลย แรงมากเลยเมื่อกี้ ทำไงดี โอ้เสียวมากเลย แพ้แน่เลยอะ ไม่เป็นไร โอ้โห ผมไม่มีตังค์ซื้อฐานด้วยดิ น่ะผมโดนละ เกือบจะชนะอยู่แล้วเชียว โอ้โห แพ้ไปแล้วอะ แพ้แล้ว โอ้โห โอ้โห โดนเยอะเลย ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมทำได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ อยากจะลงเฉยๆ ก็ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกมเศรษฐีนะครับ ก็ขอกันมาได้นะครับ ผมจะได้ทำเป็นคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ